มันไม่น่าจะมีคนเข้ามาเพราะว่าคนแบบไลฟ์เยอะมากอะ
เดี๋ยวฉันเข้าเอง
เหงาเกิน เขาจะไม่แจ้งเตือนเลย
แล้วจริงๆมันมีคนเข้ามาแต่
ดีครับผมมาแล้วเออไม่อะไม่มีคน <laughs> ไม่มีคนเลย
กี่โมงเนี่ยกี่โมง
สี่ทุ่มสิบ สวัสดีครับทุกคน มีเรื่องจะพูดเล็กน้อย คุมบังวะ
แล้วอะไรอ่ะสวัสดีตอนคืน
สวัสดีสวัสดีเฉยๆเนี่ย
อ๋อ
แล้วสวัสดีตอนคืนก็สวัสดีตอนเย็น
อ๋อ
คือเราจะเริ่มพูดเลยละกันเนาะ ก็ จะบอกว่า ขอบคุณทุกคนสำหรับโหวตมากๆนะครับ เพราะว่าโอ้ ยชีวิต ขอบคุณทุกคนสำหรับโหวตมากนะคะเหมือนว่าคืนนี้น่าจะเป็น เออคืนสุดท้ายแล้วที่แบบจะ redeem ผลเอ้ย redeem เหรียญได้อย่างงี้ใช่ไหม ไม่ได้ลืมสัญญาที่เคยพูดว่า อืม ว่าจะทำว่าจะไปเพลงจูจิกะจือนะ แต่ว่าวันเนี้ยเห็นเสื้อที่ใส่ไหม จริงๆวันนี้ก็ไปทำบุญ แล้วก็แบบอยู่แถวๆที่มันเป็นทะเลเหมือนกัน แต่ว่าเนื่องด้วยเหตุหลายๆอย่างมันก็ทำให้ ถ่ายไม่ทัน มันก็เลยมืดอีกแล้ว เพราะว่ารอบก่อนไปถ่ายมันก็มืด มันก็เลยยังไม่ได้ถ่ายสักทีนึงทุกคน ถ้าเกิดว่า มันไม่ใช่ทะเลมันจะเป็น รูปแบบอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ตั้งใจไปเอาไว้แล้วครับผม แต่ว่านั่นแหละคือตั้งใจจะมาขอบคุณสำหรับโหวตทั้งหมดที่ผ่านมา แล้วก็หลังจากนี้น่าจะมี Music Code กับเหรียญม่วงที่น่าจะยังซื้อได้อยู่ ใช่ แต่ว่าก็ใครยังมีเหรียญอยู่แล้วยังไม่รู้จะโหวตใครก็ส่งมาทางนี้ได้นะครับ <laughs> ลืมใส่ชื่อเพลงปลุกไลฟ์ เอ้ย ทำไมวันนี้ใส่ใจจัง แปลกๆ <laughs> ใส่ใจผิดปกติมาก ไม่หรอกจริงวันนี้ตั้งใจไม่ใส่เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำอะไรที่มันแปลกไปกว่าเดิมเผื่อจะมีคนเข้ามาดู เพราะว่าตอนนี้คนไลฟ์เยอะมาก <laughs> ตอนแรกตั้งใจจะแบบ ตั้งปกสีดำอะไรเงี้ยให้คนแบบเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออแต่ว่าถ้าตั้งปกสีดำแล้วพอไปเลื่อนดูเองมันรู้สึกแบบหดหู่อะก็เลยแบบเออ <laughs> ไม่ไม่เขียนละกันอะไรอย่างงี้ ผมก็ใส่ใจทุกวันแม่ ก็ว่าจะเทไว้ให้ Nammonn หมดทานขอบคุณครับอยากใส่ใจด้วยใจเย็นๆนะ ซ้อมคนจริงๆวันนี้ไม่ได้มีซ้อมแต่ว่าเข้ามาธุระที่หอครับ แบบจริงๆอ่ะคือโทเค็นที่ที่มีอยู่ให้หมดแล้วจ้าขอบคุณครับคือจริงๆอ่ะกลับไป ไหว้พระแถวๆที่มันแบบทะเลมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็กลับมาแล้วก็เลยมาแวะธุระที่นี่แล้วก็คิดว่ากลับบ้านไปน่าจะ เลยห้าทุ่มไม่ทันอะไรอย่างงี้ ก็เลย มาตอนนี้แทน ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปถ้าเกิดอยู่ๆปิดไลฟ์ไปก็คอยรู้ว่าไปทำธุระแล้วนะครับ โอ้ให้พับ Nammonn นะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้มีมากสักชั่วโมงอย่างเงี้ย วันนี้ไม่อ่านหนังสือมาเลยท่านพี่ ใช่ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับโหวตที่ผ่านมามากนะครับก็เหลือเวลาอีกนิดหน่อยจริงๆก็อยากให้ สู้ไปด้วยกันอีกนิดนึง แล้วก็เอ่อโพสต์จดหมายนั้นที่เคยเขียนไว้แล้วส่งไปในบอดแคสต์ก็เดี๋ยวจะถ่ายชัดๆแล้วก็โพสต์ลงอีกทีหนึ่ง นะครับผม ไม่นอนหอวันนี้ไม่ได้นอนหอค่ะเดี๋ยวจะกลับ ไปแล้วเนี่ยแหละมาแค่ธุระเฉยๆสวัสดีครับ ไปกันจุดสุดท้ายใช่ ก็ ดีใจมากๆตอนนี้แบบเลื่อนพยายามเหมือนแบบช่วงนี้คนเอา speech เก่าๆมาแปะใช่ไหมก็คิดอยู่ว่า ถ้าเป็นเราเราจะพูด speech ว่าอะไรดีแบบ มันคิดไม่ออกจริงๆอะทุกคนก็คงเหมือนเดิมว่าเออไม่ได้เตรียมอะไรไป แล้วก็ไปพูดหน้างานอะไรเงี้ยแต่ก็กลัวว่ามันแบบมันจะ dead air อะไรเงี้ยเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า คิดว่าน่าจะดีกว่ากว่าคิดไป เยอะๆこんばんは。えっと、ちょっと日本語を言います。えっと、ここまで投票してくれて本当にありがとうございます。สวัสดีค่ะ ใช่ เราก็เรื่องสดในตามอารมณ์ ใช่ก็เลย เมื่อกี้ได้ในเพลงทวินเทลหรือฉันร้อน <laughs> ไม่ไม่จีเปิดเพลงทวินเทลอยู่
กำลังนั่งไล่ดูแท็กอยู่ค่ะ เล่นกันเยอะๆนะ
นี่ ก็ขอบคุณมาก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 เลยครับ คือไม่มีอีกมือเนื้อ
ถือให้ไหม
<laughs> ขอบคุณนะ
ยินดีเว้ย
I have just bought my last free token. <laughs> Thank you. 握手会お疲れ様でした。ありがとうございます。ก็ผลจะรอเชียร์ทางออนไลน์นะ ได้เลย ขอบคุณครับ อ๋อ แล้วก็มีเหมือนแฟนคลับหลายคนป่วย หลังจากที่ทำงานหนักแบบจัดบูธ หรือว่ามางานจับมือแบบคุยกับผู้คนก็ หายไวๆ ทุกคนหายไวๆนะ น้องวันจะปกติดี ชอบน้องตอนเซรี ทวินเทลแมนบ้างแม่แม่ผมยังฟังตอนขับรถ
เฮ้ยเหมือนกัน อยากแบบพารถกระโดดไปด้วยเลย
<laughs> ชอบจริงๆใช่เราดูวินเทลนะ
กระโดดไปอีกเลนเลยอะ
เออจริงวันอาทิตย์เราก็ <laughs> เจ็บคอเลย โทรหาเพื่อเอาจริงๆ <laughs> ก็ วันนี้ก็คงมาได้แค่นี้เพราะว่ามาธุระแบบด่วนๆมากจริงๆถ้าเกิดกลับไปถึงบ้านก่อน ห้าทุ่มหรือว่าถึงก่อนก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์พิมพ์นะคะ เพราะว่าขอบคุณสำหรับวงที่ผ่านมามากๆบ๊ายบาย